หรอกวิญญาณต้องอาศัยรูป นะครับมันเกิดดับไม่มีที่สิ้นสุด วิญญาณมันหนาแน่นทั้งจักรวาลแน่นทั้งหมด
แล้วพรหมที่ไม่มีเพศล่ะครับจิตมันเป็นทรงลักษณะ
พรหมนี่เป็นแค่สมมุติครับ
สมมตินะครับ
ไม่มีจริง ไม่มีจริง ข้านี่มีนางฟ้าที่เขาดูแลข้าอยู่
ครับ
ชื่อว่านารา นาราเขามีวิมานของเขา และเขาก็รักข้ามาเขาติดตามข้ามากว่า 5,000 ชาตินะครับไม่ใช่ 5,000 ปี 5,000 ชาตินี่เป็นล้านล้านปีนะ ตั้งแต่พระพุทธเจ้าในยุคเก่าโบราณนะเขาก็บอกข้าว่าอุบัติในพระเจ้าองค์ก่อน นะครับ แล้วเขาก็ดูแลของเขาเวลานิดเดียวมันไม่มีเวลาในสภาพนี้ คราวนี้ข้าถามว่า แล้วเขาติดตามเนี่ยข้าได้เกิดดับมาเยอะแต่เขาไปเกิดไม่ได้เพราะเขาติดในพวกของความรัก เขาช็อกที่ข้าตาย แล้วก็ติดตามข้าไปเกิดแล้วเกิดอีกเกิดแล้วเกิดอีกโอ้ผ่านเป็นร้อยร้อยล้านล้านชาติ เขาก็ยังไม่ได้เกิด แล้วติดตามอย่างนี้ คราวนี้ข้าถามเขาเรื่องพรหม เขาบอกว่าข้าเคยเป็นพรหมไหมเขาบอกข้าเคยเป็นพรหม หลายครั้งด้วย แล้วตอนเป็นพรหมแล้วเธออยู่ไหนเขาบอกเขาไปไม่ถึงแต่ว่า ข้าเนี่ยไปอยู่ในภาวะพรหมนานพอถึงหมดกำหนดเวลาเดี๋ยวก็กลับลงมามาจุติอีกพอมาจุติเขาก็รู้ด้วยญาณเขาก็กลับมาดูแลข้า
อืม
เนี่ย
ท่านเรื่องว่า
แล้วถามว่าแล้วพรหมมีสีหน้าไหมเขามีสีหน้า แล้วเคยเห็นไหมคนรักข้าตอนเป็นพรหมเขาไม่เคยเห็น อ้าวทำไมไม่เคยเห็นล่ะ ก็แล้วรู้ได้ไงว่าเป็นอย่างนี้ เขาบอกเขารู้ในความทรงจำ ก็แสดงว่าในสมัยที่เขาเป็นมนุษย์อ่ะ พรหมก็เป็นอย่างเงี้ย สร้างมาอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ทรงจำด้วยพระพิฆเนศยังมีเลยเขาก็นับถือพิฆเนศเขานับถือความทรงจำของเขาแม้แต่เบื้องบนที่เขาอยู่ในฟ้าสว่าง แต่ว่าถามพระพิฆเนศมีไหมไม่มีเคยเห็นไม่เคยเห็นแต่ว่าเขาก็กราบพระพิฆเนศกัน ก็เป็นพระพิฆเนศที่เราอยู่อย่างเงี้ยหัวเป็นช้างอย่างเงี้ยแต่มันเป็นรูปของการก่อขึ้นมาในบันทึก ซึ่งมันไซไฟมากเลยนะจะบอกให้ข้าถึงเข้าใจแล้วว่าอ๋อ แต่ตัวเขาทำไมเป็นนางฟ้าเขาสวยสวยแล้วเขากับตอนที่เป็น เป็นมนุษย์เนี่ยหน้าตา อันเดียวกันคนละหน้าตา นะ เพราะว่าเป็นนางฟ้าเนี่ยเป็นหน้าตาในจินตนาการ แต่มนุษย์เนี่ยเป็นหน้าตาในรูปนามที่มาด้วยอำนาจชะตากรรม พอพูดอย่างนี้มันเห็นทางเยอะแยะเลยใช่ไหม
แล้วพระอาจารย์แล้วเขารู้ได้ไงว่าเขาหน้าตายังไงเขาไม่มีรูปให้เห็นกระจก
ก็ไม่จำเป็นต้องรู้อย่างนั้นเพราะมันแล้วแกรู้ไหมหน้าตาแกยังไง
มันก็จะย้อนนึกถึงตอนที่ผมมีกระ ที่ผมส่องกระจก
แต่ ไอตอนเป็นคนมันรู้ใช่ไหมหน้าตายังไงแต่พอเป็นนางฟ้ามันเป็นเรื่องของจินตนาการ
อ๋อ
จินตนาการเขาสวยเขาสวยอยู่แล้ว
เอาเขามโนไปเองว่าเขาสวย
เขาสามารถถอดกี่ร่างก็ได้เพื่อมาดูตัวเอง
ฉันสวย
ไม่แกสามารถถอดมากี่ร่างก็ได้มาดูตัวเอง มาเห็นตัวเองได้นะครับมันเป็นเรื่องของทิพยะเป็นเรื่องของการแต่งจิต สวยอย่างเขาไม่รู้สวยอย่างกูเห็นหรือเปล่าคนละสวยก็ได้
ไม่มีเขา
สวยอย่างเขามีหูสองหูแบบยาวๆอย่างนี้ขึ้นมาตาโป้ๆนี่สวยกูก็คงชักเลย มันก็มีเรื่องอย่างนี้ มันเป็นเรื่องของมโนจิต จริงๆก็เข้าใจเรื่องนี้มากเลยแต่ว่าแค่ไม่ได้แค่เอามาเล่าให้เราฟัง ของเรายังยึดเรื่องความคิดยึดเรื่องมโนยึดเรื่องตรรกะเนี่ยแล้วเอามาเป็นตุเป็นตะไอ้นั้นเป็นแค่มโนที่คิดเอา คาดคะเนเอามันสร้างทิพย์จักษุขึ้นมาได้ เวลาผัสสะมันสร้างขึ้นมาได้โดยการนึกเอาแล้วว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้บังเอิญไปโดนบ้าง ถูกบ้างผิดบ้างไอ้นั้นเป็นแค่มโน ไม่จริง บางคนก็มีวาทะดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ อย่างหมอปลายอย่างเงี้ยพูดอะไรก็ผิดหมดอะ
พวกนักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่า ตอนนี้จักรวาลมันขยายใช่ไหมฮะแล้วไปขยายถึงจุดจุดหนึ่งทุกอย่างมันจะพรึบและหายแล้วทำลายตัวเองใช่ไหมทีเนี้ยทุกอย่างก็จะเกิดเหมือนกับบิ๊กแบงที่เขาว่าที่มันเริ่มต้นจักรวาลใหม่แล้วทุกอย่างก็จะกลับมาก็จะมีโลกมีกาแล็กซี่มีก็เหมือนเดิมแล้ววนอยู่อย่างนี้ป่ะ
ไอ้นั่นจินตนาการพูดยังไงก็ได้มันมองจากจุดหนึ่งอายุมันไม่ถึงหรอกนะครับก็เหมือนหลุมดำจินตนาการขึ้นมานะครับว่าโอ้หลุมดำมันกลืนดาวนะแต่มันว่วงมันใหญ่มากมันเข้าไปเดี๋ยวมันก็ออกมาแต่มันตายไปแล้วมันเลยไม่มีใครบันทึกว่ามันออกมาเมื่อไหร่
จินตนาการ
หรือว่าหลุมดำเนี่ยมันกินหลุมดำคือหลุมดำเป็นช่องอากาศเป็นช่องแห่งมวลดูไกลก็จะเห็นมวลดูใกล้ก็มองไม่เห็นมวล เหมือนเราดูอย่างเงี้ยเราก็มองไม่เห็นควันดูไกลก็เห็นควันเข้าใจไหมครับ
ครับ
เพราะงั้นแล้วมันเราก็จินตนาการในควันนั้นเหรอของวันนั้นเหรอ
ครับ
จินตนาการมันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกโลกก็เป็นอย่างนี้แหละมันไม่ดับหรอก
มันไม่ดับก็จะตั้งอยู่อย่างนี้ไป
มันโลกเป็นอย่างนี้ไม่รู้มันมาเท่าไหร่แล้วนะฮะไม่
ท่านอาจารย์ครับมันจะเหมือนกับหนึ่งมหากัปที่ท่านอาจารย์เคยอธิบายว่าสักพักมันก็ต้องครบหนึ่งมหากัปมันก็
ใช่มันก็เวียนวนด้วยสภาวะของโลกนะครับ
ระเบิดตัวมันเอง
เป็นอัตกัปมหากัปอะไรเนี่ยเป็นเรื่องของ พวกพราหมณ์เขาเขียนมาแต่ข้านี้เคยเป็นพราหมณ์ไปจบไตรเพทอะไรมาก่อนในสมัยโบราณมันก็ยังอยู่ในภวังค์ข้าอธิบายได้ทุกเรื่องเลย
เปล่า
อธิบายได้ทุกเรื่องด้วยไปถึงเรื่องปรเมศวร
ความจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ไม่ครับเป็นเรื่องของคนแต่ง
โลกเราก็เป็นของโลกเราอย่างนี้แหละ
โลกเป็นอย่างนี้เลย
ครับ
ก็อยู่อย่างนี้
อยู่อย่างนี้
ไม่
แต่ว่าเปลี่ยนไปตามพื้นผิวทะเลอาจจะหายไปบ้างเป็นแต่ทะเลมันไม่เคยหายไปหรอกครับ แต่ถามไม่หายไปช่วงหนึ่งมันก็หายไปมันแห้งเหือดมันกลายเป็น นั่นแหละแล้วกลายไปเป็นเมฆคุ้มผม แต่ตราบใดที่มัน ไม่เกิดสงครามหรือมัสัญญีอะไรขึ้นมานะโลกก็เป็นโลกอย่างนี้ มันเกิดเหตุปัจจัยของการทะเลาะเบาะแว้งดูด้วยนิวเคลียร์ก็โดนบอมจนกระทั่งโอ้มันลุกเป็นไฟไอ้พวกบ้านั้น มันก็ เตรียม ยานอวกาศของมันนะพูดง่ายๆนะครับ
ครับ
มาถึงยุคหนึ่งโลกอ่ะมันก็มีแต่หญ้าแห้งๆไม่มีน้ำฝนน้ำฝนมันแล้วต้องสกัดมาจากพวกแบคทีเรียพวกหญ้าพวกฟางพวกหินพวกอะไรเนี่ยเอามาเป็นเพื่อยังชีพเพื่อให้มันอยู่ได้
ครับ
ด้วยแร่ธาตุ กลั่นกรองฝนลงมาได้เพื่อเลี้ยงดูในห้องทดลองแล้วก็เอาพวกนั้นมาเป็นอาหารมาสกัดเอาเฉพาะ DNA อะไรขึ้นมานะครับแบ่งแยกพันธุกรรมเพื่อมากินมาเป็นเม็ดๆคนเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ร่างกายตัวก็ค่อยๆลง ตัวเท่าศอกหนึ่งก็ไม่ถึงเลย
อ๋อ อันนี้คือเหตุผลที่เขาบอกว่าพระเจ้าท่านกล่าวว่าคนตัวเล็กเพราะตัวใหญ่
เด็กน่ารักเลย ลดลงลงก็ภาวะอย่างนี้ถ้าไปถึงที่สุดถึงตรงนั้นนะครับ แล้วก็มันจะแยกร่างขึ้นมา แต่ข้าก็ไม่เห็นสิ่งนี้นะครับในยาเนี่ยแต่ข้าดูว่าเป็นเรื่องของการปรุงแต่ง แต่เมื่อเห็นจริงๆนะมันก็เป็นแบบคนนี่มันก็ไม่ใหญ่แล้วคราวนี้มันก็แยกขึ้นมา มันมีเซลล์ต้นแบบอยู่เซลล์ตัวนี้มันแยกจนถึงแบบ ให้เก่งทางหมอก็แบบตอนนี้เลยเป็นยีนเป็นพันธุกรรมทางหมอไปเลย มันแยกยีนดียีนร้ายยีนไม่ดีที่ทำให้เป็นโรคมันเอาออกหมดเลยก็เหลือแยกยีนนี้เก่งทางกีฬาก็รูปร่างดีมันก็สร้าง ขึ้นมาดีไซน์ขึ้นมาไอ้นี่เป็นนักรบไอ้นี่เป็นนักบินไอ้นี่เป็นหมอไอ้นี่เป็นนักการแสดงไอ้นี่ แยกออกมาเป็นหมวดหมู่เลย เป็นขนาดนั้นคราวนี้ต่างคนต่างแยกต่างคนต่างมีบริษัทของตัวเองขึ้นมานะครับไอ้พวกนี้พอโดนแยกเหมือนโคลนนิ่งขึ้นมานั่นแหละใช้เซลล์ปลูกขึ้นมาสามารถทำได้เยอะแยะให้หน้าตาเหมือนกันก็ได้ผิดแผกแตกต่างก็ได้แล้วก็ทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองเหมือนเซลล์เนี้ยมีหน้าที่ของตัวเอง พอมีหน้าที่ของตัวเองนะครับมันก็ใช้เวลาตลอดชีวิตของเขาก็มีประมาณสัก5 ปี 5 ปี 7 ปี อายุแค่นี้แหละ
อย่างนี้คือมีวิญญาณครองทั้งหมดใช่ไหมมันก็จะแบ่งมาเป็นตัวนี้วิญญาณครองหมด
มีวิญญาณครองวิญญาณมาครองอยู่แล้ว งั้นมาถึงยุคนี้มันไม่มีพ่อไม่มีแม่ไงครับพ่อแม่ก็คือ ผู้ให้กำเนิดก็คือไอ้ กองทดลอง
มันมีสาร
พอขึ้นมามันฆ่าพ่อมันได้แม่มันได้โดยที่ไม่มีความรู้สึกเหมือนตบยุงอย่างนี้เลยไม่มีผิดชอบชั่วดี ใช่ไหม กินข้าวขึ้นมาไม่พอใจยิงโป้งมันตายหาไปเลย
อืม
นะครับแล้วก็เอาตัวใหม่มาแทน
ครับ
ผลิตขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับจนกระทั่งมันผลิตขึ้นมาเป็นนักรบมากมายเวลามันต้องรบกับตัวนุษย์มันต้องสร้างนักรบขึ้นมาเพื่อไปรบ แล้วก็สร้างยานของมันขึ้นมา เพื่อที่แบบมีความคิดใหญ่โตเรียกว่าเอาละพวกนี้ต้องฆ่าไม่หมดโดยการใช้ พลังงานเขาเรียกว่าเหมือนเป็นพลังงานความร้อนเป็นคลื่นความร้อน โดยการปลดปล่อยวัตถุชนิดหนึ่งเนี่ย มันทำให้เกิดคลื่นความร้อนอย่างครับบุ้มขึ้นมาเลยแต่ก่อนที่จะเป็นกฎเนี่ยมันขึ้นยานไปเป็นร้อยร้อยยานเลยขึ้นไปข้างบน กดบุ้มแล้วมันดูโลกดูที่ไอ้พวกอยู่ใต้ดินข้างนอกมันยังไงต่างคนก็ต่างกด ต่างฝ่ายต่างมุมก็ต่างก็มีที่ของตัวเองมันทำขึ้นมาก่อนมันแย่งออกไปนอกโลก จนโลกทั้งใบเนี่ยลุกเป็นไฟร้อนไปทั่วด้วยพลังงานเสียดสีเหมือนพวกไฮโดรเจนน่ะ
เป็นกาลียุคอย่างที่พราหมณ์เขาว่า
ใช่ครับมันร้อนระอุไปจนกระทั่งลุกเป็นไฟ มันร้อนโลกดับเดี๋ยวมันลงไปเดี๋ยวมันสร้างอากาศขึ้นมาได้สร้างน้ำขึ้นมาได้ด้วยกระบวนการวิทยาศาสตร์หรือสร้างพืชขึ้นมาได้เม็ดพันธุ์อะไรต่างๆมันนี้ขึ้นมาได้ มันทำได้มันก็รอ แต่โลกมันฟื้นขึ้นมาแล้ว มันติดไฟอยู่งั้น นาน และความนานเหล่านี้มันนานจนไอ้พวกนี้ อายุมัน5 ปี มันตายหาไป มันตายหาไปบนนั้นอ่ะมันกะว่าอีก เต็มที่สักกี่ปีมันคำนวณแล้วเต็มที่สักปี2 ปีเดี๋ยวไฟก็ดับ ปรากฏมันไม่ดับ มันเป็นลูกไฟอยู่ท่ามกลางอวกาศ นานถึงเขาเรียกว่า46อัตกัป1อัตกัป นะครับเท่ากับ1อสงไขยกัป1อสงไขยกัปเท่ากับเลข1ตั้งตามเลข0 140ลูกนั่นคือเท่ากับ1อัตกัป
นี่ครับ
และมันต้องยาวนานถึง46อัตกัปครับที่ลูกไฟลุกอยู่นั้น เขาเรียกว่าอสัญญีมิกอะไรกับไม่รู้ภาษาบาลี
อสงไขยกลับครับ
อสงไขยกัป
อสงไขยกลับ
กลายเป็น
มันมีตัว อะไรไม่รู้ภาษาไม่พูดเรียกยากใช่ไหมเลย
มันจะมีอยู่4ช่วงนะแม่ท่านอาจารย์
ใช่เนี่ยคือช่วงแรกแหละไฟอย่างเงี้ยมันอะไรกัน
ครับ ช่วงไฟบรรลัยกัน
เป็นไฟ
ครับ
พอไฟมันลุกมันไอ้พวกนี้ก็รอไม่ได้แล้วโลกเป็นไฟก็ตายหาแล้วก็ทำรุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นจนกลายเป็นมนุษย์ต่างดาวไปเลยไปอยู่ดาวโน่นดาวนี่แล้ว นะครับกลับมาอีกทีก็ไม่ได้แล้วลืมไปแล้วมันเป็นพวกนอกโลกแล้วตัวพวกต่างดาวไม่ใหญ่หรอกครับ ก็มาจากโลกเรานี่แหละนี่มันเห็นอยู่ในยานอย่างนั้นเลยนะ
เออ
ถ้าเจาะลงไปมันเห็นลึกถึงการทำอาหารการโคลนนิ่งการอะไรมันชิบหายเหมือนกันไซไฟอ่ะ
นั่งดูหนังอะ ดูหนังเนี่ย
คราวนี้เนี่ยพอมันยามไม่มาพอนานไปนานไปนะครับ
เออ
ไอ้ควันไฟที่มันออกมามันมาคุมโลก นะครับ ไอ้ควันเนี่ยเกิดขึ้นมา ปกคลุม มาคุมโลก ความร้อนข้างล่างออกมาเจอความเย็นข้างบน ทำให้เกิดเป็นฝน ฝนก็ดับตกลงมากระหน่ำนะทั่วโลกเลยนะ ฝนนั้นตกลงมาทั่วโลกจนดับไฟ ไฟอ่ะพอโดนฝนนะครับมันก็เป็นควันควันขึ้นไปขึ้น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  ไฟดับแต่เป็นควันแทนและควันนั้นก็ปกคลุมโลก พอปกคลุมโลกมันเหมือนกับเรือนกระจก นะครับ ไอ้ฝนตกเนี่ยมันตกยาวไปเขาเรียกว่า4 อัตกัป46 อัตกัปเหมือนกันนะ
อืมใช่
มันยาวนานเพราะมันใหญ่มหึมานะครับมันดับยากนะครับมันไม่ใช่ก้อนถ่านเรานี่ ใช่ไหม นะครับ พอฝนกระหน่ำลงมาก็ไอ้พวกนี้ปกคลุมโลกงั้นโลกนั้นก็เป็นอยู่ด้วยความมืดมิดแต่น้ำเต็มโลกเลย น้ำเต็มโลก เลยเป็นที่มาของง้วนดินแรกก็คือน้ำมันเริ่มลด
อืม
พรหมเริ่มมาจุติอะไรเงี้ยนะครับ ไอ้ง้วนดินนี่ก็คืออะไรฟองน้ำพอน้ำมันเริ่มลดมันเป็นฟองตอนนั้นน้ำไม่ลดแต่มันเป็นฟองมันแผ่เอื้อย ก็ไปกินง้วนดินขึ้นมาพอกินแล้วแปลงเป็นนั้นแปลงเป็นนี้แปลงเป็นนู้นอันนี้ว่าตามพราหมณ์ นะครับ พออยู่ๆไอ้พรหมที่เคยแบบอยู่มีวิมานไปด้วยการล่องอ่ะก็หมดเพราะกินง้วนดินทำให้กายมันเป็นต่างอันนี้ถ้าแยกไปนะแต่ข้าไม่คุยเนี่ยมันเยอะ นะครับจนกระทั่งอยู่ๆปุ๊บ พระอาทิตย์ก็เกิด แสงสว่างมา เริ่มมีกลางวัน เมื่อก่อนไม่มีกลางวันมีแต่กลางคืนที่กลางคืนเกิดจากเมฆที่มันคุมไง คราวนี้เมฆมันเริ่มสลายตัวคลายไปพระอาทิตย์ก็สอดส่องมาได้พอสอดส่องพื้นโลก ความร้อนก็ทำให้น้ำเริ่มเหือดแห้งก็เกิดเป็นม้วนดินขึ้นมาแล้วกินกันคราวนี้เกิดเป็นเพศหญิงเพศชายก็ว่ากันไปตามตรรกะนะครับเรื่องเป็นมันเกิดการยุคที่เจริญขึ้นมาอีก46อัตกัป เข้าใจไหมครับกลายเป็นง้วนดินกลายเป็นเถาวัลย์กลายเป็นพืชแบ่งเป็นน้ำแบบนี้เป็นที่มาอะไร อีกเยอะเลยถ้าอธิบายนะครับ10 ปีก็ไม่หมด แล้วคราวนี้มันก็เลยเกิดเป็นแบบมีมนุษย์ขึ้นมาเป็นผู้หญิงผู้ชายแล้วเกิดการ มีข้าวสาลีขึ้นมาเขาบอกแล้วก็ไปเอาข้าวสาลีกินแล้วก็มันก็ผุดขึ้นมาไม่รู้จบบอกคนมันน้อยนะกินแล้วมันก็ผุดอยู่เรื่อย แต่ไอ้พวกฉลาดก็ เรามากินทุกวัน เอาไปเก็บไว้ที่บ้านไปกินตอนเย็นด้วยเอาไปกิน 2-3 วันด้วยต่างคนก็ต่างกอบโกยพอกอบโกยพอกอบโกย
อืม
มันก็แบบของก็หมดไป
มัน มันไอ้นี่ไม่ได้
พอของหมดไปก็เลยต้องแย่งกันก็ต้องปลูกกันขึ้นมาอะไรขึ้นมา
หรือจะ
ต้องเป็นพัฒนาพันธุ์พอพัฒนาแล้วก็ไอ้ของที่กอบโกยไม่ออกไปกินทุกวัน
อืมเราก็ถือได้อยู่
นานๆออกไปกินทีก็อยู่บ้าน
เราก็ยังถือได้อยู่
ทำไปทำมาแล้วมึงมองกูกูมองมึงก็เกิดความกำหนัดไม่ดีขึ้นมาก็เลยร่วมเพศกันอะไรเงี้ยมันไปเรื่อยมันแต่งไปงั้นแหละ แต่ขี้เกียจพูดให้ฟังแล้วไปเยี่ยวก่อน เนี่ยมันสร้างเป็นระดับคุณภาพสบายมาก
อาจารย์ครับ ส่วนไหนที่ไปรู้ไปบันทึก ในความทรงจำที่ได้เห็นได้ฝัน
ภวังค์ครับ ข้าจะบอกว่าการบันทึกไม่ใช่อยู่ที่สมอง สมองเป็นเครื่องมือบันทึกของรูปที่เราใช้วิเคราะห์จำแนกแยกย่อย ส่วนภวังค์เนี่ยนะครับมันเป็นสัญญา มันเป็น เขาเรียกว่าเป็นสังขารครับ มันบันทึกอยู่ในนั้นหมดอะ
ดูยาก
ที่บันทึกยาวนานมาแล้วมันมาโผล่ให้เห็นอีกทีในรอบ
มันเข้าใจครับ มันไม่เห็น มันเห็นเรื่องเหล่านี้แหละ มันไปของมันนะ เราแค่นั่งดูเฉยๆอย่างเงี้ย แล้วมันก็เพลิน เพราะงั้นพระที่คิดว่าอยู่คนเดียวอย่างข้าเนี่ย อย่าคิดว่าโอ้โหเหงาตายเลยไม่มีใครมาหานะ กูเพลินเรื่องอย่างนี้แค่เรื่องเดียวกูอยู่ได้ตลอดชีวิตแล้ว
แสดงว่าภาพที่เห็นอย่างกรุงเทพน้ำท่วมอย่างนี้อย่างนิวเคลียร์ข้ามไปข้ามมาเนี่ย ก็เหมือนกับพอลงมาจากเขาแล้วก็มาได้ยินเรื่องครูบาอาจารย์หลวงปู่ตาพูดเรื่องเนี้ยก็แสดงว่าหลายท่านก็เห็นเหมือนกันแสดงว่าภาพพวกนี้มันเป็นภาพรอบหนึ่งที่เราเคยบันทึกไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ มันมีเป็นล้านล้านรอบอ่ะ
คล้ายๆว่าเมื่อก่อนก็เคยมีกรุงเทพแล้วก็เคยมีน้ำท่วมเหมือนกันใช่ไหมครับ
มันไม่ใช่กรุงเทพหรอก แต่มันปรุงแต่งว่าเป็นกรุงเทพ กรุงเทพมีแค่ยุคเดียวนี่แหละ แต่ว่าเป็นเมืองเมืองหนึ่งอ่ะ แล้วมันเป็นใส่ความหมายด้วยการปรุงแต่งว่าเป็นกรุงเทพ
แต่มันก็มีแต่ว่า
แล้วว่าน้ำอย่างนั้น มันก็ต้องมีอยู่แล้ว ยังไงน้ำก็ท่วมโลกอยู่แล้ว
แต่มันก็มีรูปร่างเหมือนกันนะครับอย่างสะพานแขวนมันก็มีเหมือนกันในภาพที่
โอ้ มันก็มีในยุคไหนนั่นเอง
แสดงว่าใน
ของข้านุไปยุคโน่นเลย มันขี่จรวด ครูเคยขี่จรวดแล้วแย่งกับมนุษย์ต่างดาวไปยิงกันข้างบนมาแล้ว ตอนนอนอ่ะ ตอนป่วยอ่ะ ก็เป็นอย่างนี้ทุกที ตอนเด็กๆอ่ะ แต่มันลงที่พังงาภูเขาลูกนั้นลงมาวิ่งไปอยู่ภูเขาแล้วข้าเก็บเสบียง ข้าเป็นคนเก็บเสบียงว่าเตรียมตัวไว้เพราะข้าเกิดอุบัติเหตุในพวกนี้มาก่อน ปลาเค็มของแม่นะ 40-50 ตัวไปเก็บไว้ในถ้ำ เตรียมไว้เผื่อสงครามโลกมันเกิด เลยสงครามจักรวาลมันเกิด
อาจารย์ จบแล้วครับ
แล้วที่เข้าใจว่า
อะไร
สวทชครับ
แล้วที่เข้าใจว่ามันจะเป็น
เมื่อกี้ถ่ายไอ้ยังไม่ถ่าย